คืนเดียว ผู้ชายคนหนึ่งคิดว่าเขาคุมเกมทั้งชีวิตผู้หญิงสองคนไว้ได้ เขาประกาศกลางงานเลี้ยงว่า ผู้หญิงอีกคนกำลังตั้งครรภ์และคิดว่านั่นคือชัยชนะ แต่เขาไม่รู้เลยว่า ภรรยาหลวง ไม่ได้มางานนี้เพื่อร้องไห้ ไม่ได้มางานนี้เพื่ออ้อนวอน และไม่ได้มางานนี้เพื่อขอความยุติธรรม เธอมาพร้อมเอกสาร มาพร้อมความเงียบ และมาพร้อมแผน ที่ทำให้ทุกคนในห้อง เริ่มตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ คือคนที่ท้อง และใครกันแน่ คือคนที่กำลังจะเสียทุกอย่าง ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องผัวเมียธรรมดา คุณคิดผิด เพราะสิ่งที่เธอยังไม่พูด อันตรายกว่าสิ่งที่เขาประกาศต่อหน้าทุกคน และเมื่อความจริงค่อยๆเปิดเผย คุณจะเริ่มสงสัยเหมือนกันว่า บางครั้ง การไม่เอาคืนทันที อาจเป็นการเอาคืน ที่เจ็บที่สุดในชีวิต เสียงช้อนกระทบแก้วดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ผู้ชายคนนั้นลุกยืนกลางงานเลี้ยงโดยไม่มองหน้าฉันแม้แต่วินาทีเดียว เขาบอกว่ามีข่าวดี บอกว่าควรพูดวันนี้ต่อหน้าทุกคน ก่อนที่เรื่องจะยืดเยื้อไปมากกว่านี้ ผู้หญิงที่ยืนข้างเขากุมท้องไว้แน่น สีหน้าของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความสุข แต่เป็นความตื่นเต้นที่ผสมความกลัว เขาประกาศว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ และเด็กคนนั้นเป็นเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขา คำพูดนั้นตกลงมากลางโต๊ะอาหาร เหมือนของแข็งที่ทุบลงบนผิวน้ำ เสียงในห้องเงียบลงทันที ฉันนั่งอยู่ที่เดิม หลังตรง มือวางซ้อนกันอย่างสงบ ทั้งที่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงปลายนิ้ว สายตาทุกคู่หันมามองฉัน ภรรยาหลวง ผู้หญิงที่ยืนอยู่ในทะเบียนสมรส แต่ไม่อยู่ในหัวใจของเขามานานแล้ว เขาหันมามองฉันในที่สุด แววตาของเขาเต็มไปด้วยความระแวง เหมือนกำลังรอการระเบิด หรือคำถามที่เขาเตรียมคำตอบไว้แล้ว ฉันยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของการยอมรับ แต่เป็นรอยยิ้มที่ฝึกมาอย่างดี ฉันลุกขึ้นช้าๆ ส้นรองเท้าสัมผัสพื้นอย่างมั่นคง ทุกก้าวของฉันทำให้เสียงกระซิบในห้องเงียบลง ฉันกล่าวแสดงความยินดี ด้วยน้ำเสียงที่นิ่งกว่าที่ใครคาดคิด และอวยพรให้เด็กแข็งแรง ผู้หญิงคนนั้นผ่อนลมหายใจ เหมือนเพิ่งรอดจากบางสิ่ง ที่เธอไม่กล้าพูดออกมา แต่ฉันยังพูดไม่จบ ฉันหันไปมองสามี แล้วบอกเขาว่า ฉันเข้าใจดีว่าความรักเปลี่ยนไปได้ ฉันบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเด็ก และไม่ใช่เวลาที่ควรโวยวาย หลายคนเริ่มพยักหน้า บางคนเริ่มรู้สึกโล่งใจแทนเขา จากนั้นฉันจึงขอให้ทุกคนฟังฉันอีกเล็กน้อย เพราะในเมื่อวันนี้เป็นวันประกาศ ฉันก็มีเรื่องที่ควรประกาศเช่นกัน มือของฉันล้วงเข้าไปในกระเป๋าถือ เอกสารบางอย่างถูกหยิบออกมา กระดาษเรียงเป็นระเบียบเหมือนถูกเตรียมมานาน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ความมั่นใจเริ่มสั่นคลอน เหมือนภาพที่เขาวาดไว้กำลังร้าว ฉันยังคงยิ้ม แต่หัวใจของฉันกลับเย็นเฉียบ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันมองไปที่ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ สายตาของเธอสั่นไหว เหมือนเพิ่งรู้ว่าตัวเองอาจไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่คิด ฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยคำต่อไป คำที่ฉันเก็บไว้เงียบๆ และรอเวลาที่เหมาะสมที่สุด เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้ง เงียบยิ่งกว่าตอนที่เขาประกาศข่าวดี ทุกคนกำลังรอฟัง รวมถึงเขาด้วย และในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันรู้ดีว่า หลังจากคำพูดถัดไป ไม่มีใครในห้องนี้จะมองเรื่องเดิมเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันเปิดเอกสารแผ่นแรก ไม่รีบอ่าน ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ของมัน เสียงเครื่องปรับอากาศดังชัดขึ้น เพราะไม่มีใครกล้าขยับ ฉันบอกทุกคนว่า ก่อนที่สามีของฉันจะมีข่าวดี ฉันเองก็ได้รับข่าวบางอย่าง ที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล เขาขยับตัวเล็กน้อย มือที่เคยวางสบายเริ่มกำแน่น เหมือนพยายามจับอะไรบางอย่างไว้ ฉันอ่านชื่อบริษัท ชื่อเดียวกับที่เขาภูมิใจ ชื่อที่ถูกเอ่ยซ้ำในงานเลี้ยงทุกครั้ง จากนั้นฉันอ่านวันที่ วันที่เอกสารมีผลบังคับใช้ เป็นวันที่ก่อนผู้หญิงคนนั้นจะรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ เสียงหายใจของเขาเริ่มไม่สม่ำเสมอ ฉันอธิบายด้วยถ้อยคำเรียบง่าย ว่าในช่วงเวลาที่เขาไม่กลับบ้าน ฉันไม่ได้ร้องให้อยู่เฉยๆ ฉันเลือกที่จะฟัง เลือกที่จะตรวจสอบ เลือกที่จะเตรียมตัว หลายคนเริ่มมองหน้ากัน บางคนเริ่มเข้าใจ บางคนเริ่มไม่อยากเข้าใจ ฉันบอกว่าเอกสารพวกนี้ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของอนาคต ผู้หญิงที่ยืนกุมท้องเริ่มถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนพื้นใต้เท้าไม่มั่นคงเหมือนเดิม ฉันอ่านชื่อผู้ถือหุ้น ชื่อแรกคือฉัน ชื่อถัดมาคือกองทุนที่ฉันเป็นผู้จัดการ ชื่อของเขาอยู่ท้ายสุด ในสัดส่วนที่เล็กจนแทบไม่มีใครเชื่อ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องการตั้งครรภ์ ฉันพับเอกสารอย่างเป็นระเบียบ แล้ววางมันลงบนโต๊ะกลางงาน โต๊ะเดียวกับที่เขาใช้ประกาศข่าวดี ฉันบอกเขาว่า ฉันไม่โกรธ และไม่คิดจะแย่งอะไรจากใคร ฉันเพียงแต่รักษาสิ่งที่ควรเป็นของฉัน ตั้งแต่วันที่เขาเลือกจะไม่ปกป้องมัน สีหน้าของเขาซีดลง เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าคำว่าแผน ไม่ได้มีไว้สำหรับคนเพียงคนเดียว ฉันหันไปมองแขกทุกคน แล้วกล่าวขอบคุณ ที่เป็นพยานในค่ำคืนนี้ ฉันบอกว่าความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดด้วยเสียงดัง เพราะมันยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นเริ่มร้องไห้เงียบๆ ไม่ใช่เพราะฉัน แต่เพราะภาพอนาคตที่เธอเคยเห็นกำลังเปลี่ยนรูปร่างไปตรงหน้า ฉันหยิบกระเป๋าถือ เดินออกจากโต๊ะ โดยไม่หันกลับไปมอง แต่ก่อนที่ประตูจะปิดลง ฉันหยุดฝีเท้า และพูดประโยคสุดท้าย ฉันบอกว่า สิ่งที่ฉันถืออยู่ในมือวันนี้ ยังไม่ใช่ทั้งหมด บางอย่างยังต้องรอเวลา บางอย่างต้องให้ความจริงเปิดเผยเอง ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน ฉันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ไม่มีความอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง แล้วฉันก็เดินจากไป ทิ้งคำพูดนั้นไว้กลางงาน คำพูดที่ไม่มีใครรู้ ว่ามันหมายถึงอะไร และจะพาใครไปถึงจุดไหน แต่ฉันรู้ดีว่า คืนนี้ยังไม่ใช่ตอนจบ และบางสิ่งที่ทุกคนรอคอย จะไม่เกิดขึ้นง่ายๆ เหมือนที่ใครเคยคิดไว้เลย ลมกลางคืนพัดผ่านเมื่อฉันก้าวออกจากอาคาร แต่ความเย็นนั้นไม่อาจเทียบกับความนิ่งในอกของฉัน ฉันไม่ได้รีบขึ้นรถ เพราะรู้ดีว่าในห้องนั้น ความวุ่นวายกำลังเริ่มต้น โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่น ฉันไม่หยิบขึ้นมาดู ฉันรู้ว่าใครโทรมา และรู้ว่าเขาจะพูดอะไร ฉันเลือกเดินไปอีกฝั่งของถนน ที่ไฟสลัวกว่า ที่ไม่มีใครรู้จักฉันในฐานะภรรยาของใคร ในหัวของฉัน ภาพเหตุการณ์ย้อนหลังเรียงต่อกันอย่างชัดเจน วันที่เขาเริ่มกลับบ้านดึก วันที่รอยยิ้มของเขาไม่เหลือเผื่อฉัน วันที่ฉันเริ่มเงียบ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะกำลังนับ นับวัน นับตัวเลข นับหลักฐาน เขาคิดว่าฉันไม่รู้ เพราะฉันไม่ถาม เขาคิดว่าฉันไม่เข้าใจ เพราะฉันไม่ร้องไห้ แต่ความเงียบของผู้หญิง บางครั้งคือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด ฉันขึ้นรถ ปิดประตูเบาๆ แล้วบอกคนขับให้พาไปอีกที่หนึ่ง ที่ไม่ใช่บ้าน บ้านหลังนั้น ไม่ใช่ของฉันมานานแล้ว ฉันคิดถึงสายตาของเขา วินาทีที่เห็นชื่อของฉันในเอกสาร สายตานั้นไม่ใช่ความโกรธ แต่คือความกลัว ความกลัวของคน ที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนคุมเกม ฉันหลับตา และนึกถึงผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอไม่ได้เป็นศัตรูของฉัน เธอเป็นเพียงคนที่เชื่อคำสัญญา แบบเดียวกับที่ฉันเคยเชื่อ ต่างกันตรงที่ ฉันเลือกจะตื่น ในวันที่เธอเลือกจะฝากชีวิตไว้กับเขา รถหยุดลง ฉันลงจากรถ เดินเข้าไปในอาคารที่เงียบสงบ ที่นี่ไม่มีใครถาม ไม่มีใครตัดสิน มีแต่คนที่รอคำสั่ง ฉันนั่งลง เปิดแฟ้มอีกชุดหนึ่ง แฟ้มที่ยังไม่ถูกเปิดในงานเลี้ยง ชื่อในนั้น ไม่ใช่ชื่อของเขา แต่เกี่ยวข้องกับเขาทุกบรรทัด ตัวเลขบางตัว ยังไม่ครบ บางลายเซ็น ยังไม่ปรากฏ และนั่นคือเหตุผล ที่ฉันบอกว่ามันยังไม่ใช่ทั้งหมด ฉันรู้ดีว่าเขาจะพยายาม พยายามพูด พยายามต่อรอง พยายามทำให้ฉันดูเป็นผู้ร้าย แต่ฉันไม่ได้แข่งกับเขา ฉันแค่เดินไปข้างหน้า ในขณะที่เขายังพยายามยืนอยู่ที่เดิม นาฬิกาบนผนังเดินช้า เหมือนตั้งใจทดสอบความอดทนของทุกคน ฉันรอ ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะบางอย่าง ต้องเกิดขึ้นเอง ข่าวจะเริ่มรั่ว คำถามจะเริ่มดัง คนที่เคยยืนข้างเขา จะเริ่มถอยออกมาเงียบๆ ฉันรู้จักวงจรนี้ดี เพราะฉันเป็นคนสร้างมัน โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้ฉันหยิบมันขึ้นมา มองชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ ฉันไม่รับสาย แต่ฉันไม่ปิดเครื่อง บางการรอคอย มีค่ามากกว่าคำตอบทันที ฉันวางโทรศัพท์ลง มองออกไปนอกหน้าต่าง ที่แสงไฟของเมืองยังไม่หลับ เรื่องราวคืนนี้ ยังเดินต่อ แม้ไม่มีฉันอยู่ในห้องนั้นแล้ว และสิ่งที่ทุกคนกำลังรอคำอธิบาย การแตกหัก หรือการยอมรับ จะยังไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่คืนนี้ และไม่ใช่ในแบบที่ใครคาดไว้ เพราะเกมนี้ ไม่ได้จบด้วยการประกาศ แต่มันจบด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจที่ยังมาไม่ถึง และจะปล่อยให้ทุกคน ต้องรอ ในความเงียบ อีกนานกว่าที่คิด ความเงียบในห้องนั้นยังคงอยู่ แม้เวลาจะเดินต่อไป ฉันนั่งนิ่ง ปล่อยให้เสียงนาฬิกาเป็นสิ่งเดียวที่ขยับ ทุกวินาทีเหมือนตอกย้ำว่า การรอคอยครั้งนี้ ไม่ใช่ของใครคนเดียว ข่าวเริ่มไหลออกจากงานเลี้ยง ไม่ต้องมีใครโทรบอกฉัน ฉันรู้จักจังหวะของเมือง จากความเงียบที่ผิดปกติ จากสายตาของคนที่เดินสวนกันในโถง คนขับรถมองฉันผ่านกระจก เหมือนอยากถามว่าควรไปต่อหรือหยุด ฉันเพียงส่ายหน้าเบาๆ และเขาเข้าใจ ฉันไม่กลับบ้าน เพราะที่นั่นมีแต่คำถาม และฉันยังไม่อยากให้คำตอบ ฉันคิดถึงช่วงเวลาหนึ่ง ตอนที่ฉันยังเชื่อว่า การอดทนคือคุณธรรม และการให้อภัยคือความรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันเริ่มเข้าใจว่า บางความอดทน คือการยอมให้ตัวเองหายไป ทีละน้อย ฉันหยิบเอกสารอีกชุดออกมา ไม่ได้เปิดอ่าน เพียงแค่วางมันไว้ตรงหน้า เหมือนเตือนตัวเองว่า สิ่งที่ยังไม่เกิด มีอยู่จริง รายชื่อบางชื่อ ฉันจำได้แม่น บางชื่อ ฉันยังไม่อยากให้ใครได้ยิน โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ เป็นคำขอโทษ ที่มาช้าเกินไป ฉันอ่าน แล้วล็อกหน้าจอ ไม่ตอบ ไม่ลบคำขอโทษ ไม่ได้ทำให้เวลาย้อนกลับ และไม่ได้ทำให้ความจริงเบาลง ฉันนึกถึงผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธออาจกำลังนั่งอยู่ในห้องเงียบๆ มือวางบนท้อง พยายามเชื่อว่า เด็กในนั้น จะเปลี่ยนทุกอย่างได้ ฉันเคยเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน เชื่อว่าบางสิ่ง จะทำให้คนเปลี่ยน แต่ความจริงคือ คนไม่เปลี่ยน เขาแค่แสดงตัวตน ในเวลาที่เหมาะสม ฉันลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปยังถนน ที่รถยังแล่นไม่หยุด เมืองนี้ไม่เคยสนใจ ว่าใครแตกสลาย หรือใครชนะ มันเดินต่อ เหมือนชีวิตของฉัน ที่เลือกจะไม่หยุดรอใคร ฉันรู้ดีว่า หลังจากคืนนี้ เขาจะเริ่มเสียมากกว่าที่คิด ไม่ใช่เพราะฉันทำร้าย แต่เพราะความจริง ไม่เข้าข้างคนที่หลบมันมานาน คนบางคน จะเริ่มถามคำถาม คนบางคน จะเริ่มถอยออก โดยไม่ต้องให้ฉันพูดอะไรเพิ่ม ฉันนั่งลงอีกครั้ง มองเอกสารบนโต๊ะ ที่ยังไม่ถูกเปิด มันไม่ใช่อาวุธ แต่มันคือทางเลือก ทางเลือกที่ฉันยังไม่ใช้ เพราะเวลายังไม่มาถึง ฉันปล่อยให้คืนยาวขึ้น ปล่อยให้ความไม่แน่นอน ทำงานของมัน สิ่งที่ทุกคนรอ การตัดสิน การล่มสลาย หรือการหักหลังครั้งสุดท้าย จะยังไม่เกิด ไม่ใช่เพราะฉันลังเล แต่เพราะบางตอนของชีวิต ต้องปล่อยให้คนอื่น รู้สึกกับมันให้นานพอ ฉันปิดไฟ เหลือเพียงแสงจากเมือง ที่ลอดเข้ามา ในความมืดนั้น ฉันไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกเสียใจ มีเพียงความแน่ใจ ว่าเรื่องนี้ ยังเดินต่อ และใครก็ตามที่คิดว่า คืนนี้คือจุดสูงสุด ยังไม่รู้เลยว่า ความเงียบ กำลังพาเรื่องราว ไปสู่ที่ใด คืนหนึ่งผ่านไป โดยไม่มีข่าวใหญ่ ไม่มีการแถลง ไม่มีการเผชิญหน้า ทุกอย่างดูเหมือนหยุด แต่ฉันรู้ดีว่ามันแค่ช้าลง เพื่อให้คนที่เกี่ยวข้อง ได้มองเห็นสิ่งที่ตัวเองไม่เคยมอง เช้าวันนั้น ฉันเปิดแฟ้มสุดท้าย อย่างสงบ ไม่ใช่ด้วยความโกรธ ไม่ใช่ด้วยความอยากเอาชนะ แต่ด้วยความชัดเจน เอกสารทุกแผ่น ยืนยันในสิ่งเดียวกัน ว่าฉันไม่ได้แพ้ และไม่เคยแพ้ ฉันลงนาม ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อยุติ ชื่อของฉันถูกเขียนอย่างมั่นคง ไม่สั่น ไม่ลังเล ฉันปิดแฟ้ม วางมันลง แล้วลุกขึ้น ในช่วงเวลาเดียวกัน เขาคงเข้าใจแล้ว ว่าเรื่องบางเรื่อง ไม่ต้องมีคนประกาศ มันก็จบได้ ผู้หญิงคนนั้น จะได้เรียนรู้ในแบบของเธอ ไม่ใช่จากคำเตือนของฉัน แต่จากความจริงของชีวิต ฉันไม่ได้รู้สึกชนะ และไม่ได้รู้สึกสูญเสีย ฉันรู้สึกเป็นอิสระ อิสระจากการรอ อิสระจากคำสัญญา อิสระจากบทบาท ที่ฉันไม่เคยเลือกเอง ฉันเดินออกจากอาคาร ครั้งนี้ ไม่ต้องหันกลับไปมอง แสงแดดยามเช้าส่องลงบนถนน เหมือนวันธรรมดาวันหนึ่ง และมันก็คือวันธรรมดา ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกจะจบเรื่องราว โดยไม่ต้องรอให้ใครแพ้ และไม่ต้องรอให้ใครขอโทษ บางคนอาจยังรอ รอคำอธิบาย รอความพังทลาย รอฉากสุดท้ายที่ดูเดือด แต่มันจะไม่มา เพราะตอนจบของเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่ที่เขา ไม่ได้อยู่ที่เธอ และไม่ได้อยู่ที่เด็กในท้อง มันอยู่ที่ฉัน ในวันที่ฉันเดินออกมา โดยไม่ต้องพกอดีต ติดตัวไปด้วย และนั่น คือจุดจบ ที่เงียบ แต่ชัดเจน ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเลือกมา